สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้โตเกียวมิวสิคไปเล่นที่ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์กรุงเทพมหานคร เดินทางไปเส้นทางใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าว่ายืนจุ่มกันเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง
โอ้ยก้อนสิขึ้นรถบรรยากาศ
เสือคือสิแนวกินหลายแท้
ได้ส่งนัวมาฝากกองว่าอยู่กับบอกพิงน้อย
อืมเอียงนี่ทอดไข่บ่
ได้ครับ
โอ้บ่แม่น
ขนมหวาน
ขนมปัง
แล้วก็มีทอดปลาสลิดอาหารโปรดแล้วก็แก้ว
เออวันนี้เดินทางไปที่ไหนนี่
วันนี้เราจะไปที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้แสดงอยู่ที่ ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์นะครับ
เลิศปอบเป็นเผาอีกแล้วนะคะ
แม่ อันนี้ก็กำลัง
โอ้ยเสียงรถ
ตัวเดียวนี้
อีอย่างนี้เพิ่นว่ากับประชุมอีอย่างนี้
เธอกำลังกำลังนับตีกันนะตาตีฟังไปฟังมา อันนี้รถตู้ก็แล้ว
มีรถตู้มาแล้วนะคะอีกคันหนึ่ง
โอ้ยขอกำลังฟังเรื่องเราอยู่
อีอย่างเรื่องเล่าเช้านี้
กำลังบอกผื่นคนเจ้านี่อยู่เอามาแมน กำลัง
สุด
ติดตามอัพ
สุดเดินทาง
ไปหาลูกโป่งมา
บอ
อีอย่างสุดเดินทางอีอย่างขึ้นสีมีอันกล่องผมอีอย่างสีชมพู
เรา
โอ้ย
แล้วสียางไปเมื่อนี่แล้วสิเดินทางไกล แล้วก็เลยใส่สูทลูกเสีย
อื
แล้วเสียเอาลูกโป่งมารักษาระบาดอีกจังหน่อย
ม แต่ละคนก็คือแต่งตัวเขาแต่งตัวเข้ากันแห้งเรื่องแต่ละคน ปอกกี้ก็สิแต่งตัวเต็มก็บ้านก็เมืองแท้
ของผู้ชินจังของผู้ชินจังมันหอยเสียเลยของผู้ชินจัง
แต่งตัวเต็มมาตันโอ้ตาย
ศิลปินหนูหมดจังสี
เปิดสวนของขึ้นรถเราแบบนี้พี่น้อง
เอากองไม่มีสองกอง
ผมว่าหอมปลาร้าพวกศิลปินเลยงงมาก
นี่หลีหอบไปว่าสัน
เอาก็สุดฟิตติ้งแหม
ไปกับบ่ถอดบ่แกะอยากจะบ่หัวสื่อไหม
ไอ้พ่อเอาได้หลังไหนมา
เขาก็ถอดให้แล้วก็ถอดกันหนู นี่ที่บาทถอดไป
เอ้ย
นั่นนี่เนาะ
เบ้อเพิ่นว่ากันนั่น บอกอหย่างน้อ เบิ่งพี่สาว พี่สาวเจนนี่ใส่ชุดนอนพร้อมรองเท้าตอกแตก ใส่รองเท้าตอกแตกพร้อมชุดนอนออกเดินทางนะฮะวันนี้
โอ้ย
โอไปเนาะคันนี่
เพิ่นขึ้นรถแล้วเพิ่นตั้งโต๊ดแหมโอ้้ย
โอ ยเอียง
โอ้ยมามา
เอียง เพื่อสีโต๊ด
บ่ได้โต๊ดเสียวแนวกินมาบ้านสู่กันกินซะได้เนี่ย
โอ้ย บอกไปทัวร์ไปถีบเด้อ
สื่อแล้วอยู่แนวกินสื่อต่อบ้านเนี่ยบ่เอาขอน้ำกัน
สิออกรถไปนี่คันนี่
กำลังสิออกค่ะกำลังสิออก
พร้อมเดินทางไป อีอย่างที่คือ
กำลังกำลังสิออกครับเรื่องเก็บเงินน่ะล่ะ
เออกำลังสิออก
เริ่มเก็บขึ้นแล้ว
โอ้
เพิ่นเพิ่น
ยผู้บัญชีมีรถมีหยัง
เขา เพิ่นจะออกไงเดือนพฤศจิเพิ่นจะออกรถไง
สามล้อ
เอ้ย
ให้คอยกินน้ำเด้อ
แกนะ
สามล้อไฟฟ้าเลยไหมแบบก็ได้ขี่ไปซักผ้า
เพิ่นว่าคือ
โอ้คือ
จะเดินทางแล้วนะคะ
ได้ฮะเจอกันเลยวันนี้ปอกุ้งเผา
เฮ็ดหยังกันมา
แม่นค่ะปอกุ้งเผาราชบุ
สะพานใหม่ราชพฤกษ์นะฮะ
ตอนนี้พี่ป๊อกขึ้นร้องเพลงอยู่นะครับ
ใช่ครับเพลงแรก
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ
คนบ้านเดียวกันนะฮะเพลงแรก
วันนี้ชมฟรีไหมพี่ปอกหรือว่าต้องเข้ากลุ่ม
วันนี้มีไลฟ์ครับมีไลฟ์เข้ากลุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะชมฟรีเดือนนะ
มาตอนปลาตอนนี้พี่น้องนะ
ยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ว่า
โอ้ยไลฟ์กลุ่มปิดไลฟ์กลุ่มปิด
ซื้อ ซื้อบัตรจองตั๋วไว้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ไลฟ์กลุ่มปิดครับวันนี้ สองวัน
ดูถึงอี พี ยี่สิบหกบอกหรือ
สอง
แม่
ยังไงโอ้ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่ยี่สิบหก
วัน อัน หาเฮ้ย มือนี้มือนี้ที่อะไร
ฮะ
หาก็พบกลุ่มปิดนะฮะ
บ้าเบิร์แต่ละคนมีแต่เนี้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อืมอืมอืม มีหอมแหนม
เอียงก่อกองทัพต้องเดินด้วยท้องบอกเขาว่าจังใด
แมน
แมน
ผมทำแหนมมาของบนของแมน
อืม
ส่วน
นี่ละท้องต้องเดินด้วยกองทัพครับ
ส่วนเพิ่นซื้อปลาสลิดปลาอย่างว่า
สมมติว่า
สู้กันกินด
ปลาหมอข้างดำครับเบอร์ดีปลาหมอข้างดำ
ีดี ปวดอะโอ้ตายตายตาย
น้องสมว่าพี่หน่อยหน่อย
เอามาตอนแป้นเพื่อน
พี่ก้องนี่เพิ่นไปตลาดเช้ามาเด้พี่น้องเพิ่น
มาตอนกัน เพื่อ
ผู้จิ้นจังผู้จิ้นจังมันซื้อมาฝากแฟน
ไปเพิ่น เพิ่น เพิ่นตื่นแต่ตีสี่ไปตลาดเช้าเพิ่นว่า
แมนหอบอยอยอมา
เพิ่นว่าเพิ่นไปตลาดเช้าแต่ตีสี่หรือเพิ่น
จะมาเตือนอย่างวันนอน
เพิ่นได้อีหยังมากกับบ่จัก
นี่ในสมแมวนี่
เลย
ซ้อมยังก่อน
สมแมว สมแมว
โอเคนะคะ
ไปตลาดกันได้คือได้มาซื้อข้าวกิน
เออ
ไปตลาดใส่เยนี่
งานเพื่อไปตลาด
แอนตัวนี้ดี
ฮะ
แอนตัวนี้ดีเหมือนตลาดสมุนตลาดตลาด
โอเคเด้อพี่น้องกันสิพากันออกเดินทางแล้วเด้อ
แม่นค่ะพี่น้อง
เจอกันนะฮะที่ปอกุ้งเผานะฮะคืนนี
บอกคุณหอไหน
้ ปอกุ้งเผา
รักใดนี่
รักราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วมาให้กำลังใจพวกเขานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือเก่าละพี่น้องเอ๋ย
มือนี้ครับมืออื่นน่ะจะเป็นเซตผู้ใหญ่เด้อพี่น้องแต่ว่า
กลุ่มปิด
แมนค่ะ
วันที่เจ็ดกับวันที่แปดจะมีเด็กหน่อยนำเด้อ
มีเบบีด้วยนะคะ
นี่นะคะ
ยูรีไม่ได้มาของจูนไม่ได้มานะฮะ
จะไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคุณจูนี่ไม่ได้มานะคะแล้วก็น้องยูริก็ไม่ได้มาค่ะ
มาแต่ปักกี้เร็ว
จบ